ตำรวจผู้ใหญ่ช็อกปปช.ชี้เก็บเงินตู้แดงเป็นการทุจริตต่อหน้าที่พันตำรวจเอกวิรุตม์บอกเรื่องตู้แดงซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่มิชอบด้วยกฎหมายของตำรวจผู้ใหญ่ที่เก็บเงินกันมานานหลายสิบปีถึงเวลาที่รัฐบาลและประชาชนจะต้องลุกขึ้นจัดการได้แล้วเพราะแท้จริงเป็นการทุจริตต่อหน้าที่มีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 149 มีโทษสูงถึงประหารชีวิตการที่ตำรวจตรวจตราป้องกันอาชญากรรมถือเป็นการทำหน้าที่ซึ่งมีเงินเดือนเป็นค่าตอบแทนอยู่แล้วไม่สามารถรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากการปฏิบัติหน้าที่ได้การที่ผู้บังคับบัญชาไปขอติดตู้แดงตามโรงงานหรือบ้านเศรษฐีคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะได้สั่งให้ตำรวจมาตรวจเป็นพิเศษและได้เงินเป็นค่าตอบแทนรายเดือนตู้ละ 1,000 ถึง 3,000 บาทบางโรงพักได้รวมหลายแสนบาทนอกจากเป็นการทำผิดกฎหมายฐานทุจริตต่อหน้าที่มีโทษถึงประหารชีวิตแล้วยังทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนคนยากจนที่ไม่มีเงินจ่ายเพราะตำรวจจะไม่มีเวลามาตรวจตราป้องกันอาชญากรรมตามหน้าที่ของตนอีกด้วย